สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Orient Retro Future Guitar เรือนนี้กันนะครับ โดยที่นาฬิกาเรือนนี้นะครับ เชื่อได้เลยว่าเป็นเรือนที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็กำลังเล็งๆอยู่กันเยอะเลยนะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปดูนาฬิกานะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกล่องกันก่อนนะครับ เพราะว่ากล่องเนี่ยมันก็เป็นรุ่นที่มีความ limited ด้วยนะครับ คือเดิมทีกล่อง Orient เนี่ยมันจะแบบเล็กๆนะฮะ มันจะแบบไม่ได้ใหญ่อลังมากนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันก็จะมีสกรีนว่า Limited Edition ด้วยนะฮะ เปิดมาด้านในนะก็จะเป็นกล่องสีดำแบบนี้นะครับ ก็มี Limited Edition เหมือนกันนะครับ เปิดฝาออกมานะฮะ ก็จะแบบเป็นกล่องสีดำๆทั่วๆไปเลยนะครับ ด้านในก็แบบบุนวมมาใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรละนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกอุปกรณ์ที่ผมเนี่ยถอดสายเก็บไว้นะฮะ คู่มือก็มีให้ประมาณนี้นะครับ โอเค ตัวกล่องก็ประมาณนี้นะ คงไม่ได้ลง detail เยอะนะครับ เรากลับมาดูที่ตัวนาฬิกากันเลยนะครับ Orient Retro Future Guitar เนี่ย เป็นหนึ่งใน Collection Revival นะฮะ คือ Collection Revival เนี่ยนะครับเขาก็จะมีคอนเซปต์ด้วยการนำเอานาฬิกาดังๆเนี่ยในอดีตนะฮะ ทั้งของแบรนด์ Orient เองนะฮะ หรือว่าแม้แต่ของแบรนด์ Orient Star นะครับ เอากลับมาทำใหม่นะฮะ แล้วก็มีการปรับปรุงอัปเกรดให้มันเข้ากับยุคสมัยใหม่นะครับ โดยที่ก่อนหน้านี้นะเพื่อนๆน่าจะพอจำกันได้นะครับ มันจะมีนาฬิกาที่ชื่อว่า Orient Retro Future Camera นะครับก็จะเป็นคอนเซปต์ของแบบกล้องถ่ายรูปในอดีตนะฮะ อันนั้นก็จะเท่มากเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็มาในคอนเซปต์ของกีตาร์นั่นเองนะครับ โดยที่ต้นแบบของเรือนนี้นะฮะ ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2013 เลยนะครับ ซึ่งผมจะขึ้นรูปด้านขวาให้ดูนะฮะ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีนาฬิกาของ Orient Star เรือนหนึ่งนะฮะ หน้าตาเนี่ยมันจะมาเป็นแบบรูปทรงของกีตาร์นะครับ หน้าปัดด้านในเนี่ยจะมีรายละเอียดของกีตาร์แบบมากมายเลยนะครับ แต่เพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นว่าเขาก็มีการตัดเอา detail บางอย่าง แล้วก็ปรับปรุงหลายๆอย่างเนี่ยจนเรือนใหม่เนี่ยมันก็ไม่ค่อยเหมือนกับตัวเดิมเท่าไหร่นะครับ เรียกว่าหน้าตาเนี่ยต่างกันเยอะเอาเรื่องเหมือนกันนะ ที่เห็นได้ชัดที่สุดเลยเนี่ยก็คือด้านบนขวานะฮะ ตรงนี้มันจะไม่มี power reserve indicator แล้วนะครับ ตัวเก่าของ Orient Star เนี่ยมันจะมีตัวที่บอกพลังงานสำรองได้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นการปรับปรุงที่น่าสนใจมากๆหลายส่วนนะครับ เดี๋ยวเรามาดู detail รายละเอียดกันเลยดีกว่านะฮะ เดี๋ยวผมขอเริ่มจากการซูมเข้าไปดูใกล้ๆหน้าปัดก่อนนะครับ เพราะว่าหน้าปัดเนี่ยโอ้โหจัดจ้านมากจริงนะฮะ คือเราจะเห็นเลยนะว่ามันมีองค์ประกอบหลายอย่างเนี่ยที่มันให้กลิ่นอายของกีตาร์มากๆนะครับ อย่างแรกเลยนะชิ้นส่วนที่เด่นที่สุดนะฮะก็น่าจะเป็นเรื่องของ pickguard ตรงนี้นะครับ ก็คือมันจะเป็นชิ้นส่วนที่มันเป็นแผ่นพลาสติกนะฮะที่มันจะรองสายกีตาร์อยู่นะครับ เวลาคนดีดกีตาร์ใช่ไหมฮะ pick มันก็จะปาดไปปาดมาบนสายนะฮะแล้วก็ไอ้แผ่นเนี่ยมันก็จะเป็นตัวรอง pick ไม่ให้แบบมันไปขูดกับตัว body ของตัวกีตาร์อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งการดีไซน์ภาพรวมของหน้าปัดเนี่ยทาง Orient เนี่ยเขาก็มีการไปร่วมมือกับ Dyna Musical Instrument นะฮะ ก็คือเหมือนเป็นแบรนด์ที่คอยผลิตกีตาร์ของญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งนาฬิกาเนี่ยจริงๆมันจะมี 2 แบบด้วยนะ คือรุ่นทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นรูปสายกีตาร์แบบนี้นะฮะ แต่ว่ารุ่นที่แบบมันเป็น limited แบบของ limited อีกทีนึงอ่ะ มันจะมีคำว่า Dyna อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะฮะ มันก็จะเป็นรุ่นที่หน้าตาแตกต่างกันไปหน่อยนะครับ แล้วก็พูดถึงสายกีตาร์นะครับ มันจะมีการเล่นลายเป็นสายกีตาร์6เส้นมาแบบนี้นะฮะ ซึ่งสายกีตาร์6เส้นเนี่ยเวลาเราหมุนไปบางมุมนะครับ มันก็จะมีการสะท้อนแสงเงินๆเข้ามานะฮะดู fade ๆไปเหมือนกันนะครับซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นการเก็บ detail ที่ดีนะเพราะว่าสายกีตาร์จริงๆเนี่ยมันก็เป็นสายโลหะที่มีความเงินเงาเงาสะท้อนแสงแบบนี้แหละนะครับอันนี้คือเก็บงานมาดีมากเลยนะดูมีความเนียนเป็นสายกีตาร์จริงๆได้เลยนะฮะส่วนด้านซ้ายเนี่ยมันก็จะมีการโชว์เครื่องมาเป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์มากๆเลยก็คือเรื่องของหน้าปัดนะครับคือหน้าปัดของเรือนนี้เนี่ยเขาก็ทำมาเป็นสี sunburst นะครับแล้วก็จะสังเกตดูนะฮะว่าเวลาเราหมุนซ้ายหมุนขวานะมันจะมีความแบบเป็น texture ไม้ๆนะฮะซึ่งเขามีการเล่นแบบเป็นมิติขึ้นมาเป็นรอยริ้วไม้ๆแบบค่อนข้างจะเท่มากนะครับจริงๆจะบอกว่ารุ่นก่อนนะที่มันเป็น Orient Star รุ่นปี 2013 นะครับเขาใช้วัสดุไม้จริงเลยด้วยนะฮะมาทำเป็นหน้าปัดนาฬิกานะฮะแต่เรือนนี้เท่าที่อ่านมานะมันไม่ได้เป็นไม้จริงแล้วนะฮะมันก็เป็นการทำลวดลายหน้าปัดที่ล้อเลียนเป็นลายไม้นั่นเองนะครับคือถ้าเกิดเป็นไม้จริงนะจะบอกว่าโอ้โหจะเทพขึ้นมากกว่านี้เยอะเลยนะฮะแต่อันเนี้ยก็ต้องบอกว่าเท่แล้วแหละนะครับมีความแบบเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนะฮะหมุนบางมุมนี่เห็นลายไม้ชัดเจนมากๆนะครับบางมุมก็จะเนียนๆไปนะฮะดูสวยงามใช้ได้เลยส่วนต่อมาที่เป็นอีกหนึ่ง detail นะฮะก็คือเรื่องของ marker นะครับ marker ด้านบนเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นทรงสามเหลี่ยมนะฮะซึ่งด้านในเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่สีขาวธรรมดานะมันเป็นสีแบบ Mother of Pearl นะฮะซึ่งตรงเนี้ยเขาจำลองมาจาก pick กีตาร์นะครับคือรูปทรงของ pick กีตาร์เนี่ยมันดันเป็นรูปทรงที่แบบคล้ายๆกับตัว marker ของนาฬิกาดำน้ำพอดีเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยพอมาใส่ตรงนี้นะกลายเป็นว่าดูเท่มากๆนะครับแล้วก็เวลาหมุนหลายๆมุมเนี่ยมันจะเห็นความริ้วๆเป็นแบบไข่มุกไข่มุกนิดนึงอ่ะซึ่งเพื่อนๆที่แบบเป็นนักดนตรีนะหรือว่าเคยซื้อ pick กีตาร์นะครับก็จะรู้นะว่า pick กีตาร์เนี่ยมันก็จะมีทั้งแบบเรียบๆนะครับแบบดำๆนะครับแบบขาวๆบ้างแบบลวดลายเป็นโลโก้ยี่ห้อนะฮะแล้วก็อีกแบบหนึ่งที่แบบมันฮิตๆกันอ่ะมันจะเป็นลายแบบสีมุกๆอ่ะนะครับจะเป็นเฉดนั่นเฉดนี่แต่ว่าเนื้อเนี่ยมันจะมุกๆเลยนะฮะซึ่งอันเนี้ยเขาก็ทำมาล้อกับ pick กีตาร์สีมุกแบบนั้นด้วยนะครับก็เป็นอีก detail ที่แบบโอ้โหมันเจ๋งมากอะนะครับทุกส่วนเนี่ยเรียกว่าคิดมาเยอะจริงๆนะฮะส่วนตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยก็มีรูมาให้ด้วยนะครับเป็นสีครีมแบบวินเทจเลยนะครับดูย้อนยุคสุดๆนะฮะแล้วก็รอบๆ marker นะมันจะมีแบบเป็นเม็ดครึ่งวงกลมอ่ะเกาะอยู่ด้านนอกนะครับพวกเนี้ยก็เป็นรูเหมือนกันนะครับดังนั้นเรือนนี้เนี่ยเวลาเข้าที่มืดนะครับอ่านค่าได้แบบโอเคมากนะถือว่าทำได้ดีกว่าที่คิดเยอะเลยนะฮะส่วนเข็มวินาทีจริงๆของเรือนนี้เนี่ยจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะกวาดไปเรียบๆเนียนๆแบบนี้เลยนะฮะเป็นนาฬิกา auto นะก็จะดูเนียนมากนะครับแล้วก็ไฮไลท์ต่อมานะครับก็คือขอบด้านนอกตรงนี้นะฮะเราจะเห็นว่าเรือนนี้มันไม่ได้มีฟังก์ชันดำน้ำจับเวลาอะไรใดๆนะฮะแต่ว่ามันจะมีชื่อเมืองต่างๆอยู่นะครับรอบๆนะจริงๆจะบอกว่าเป็นชื่อเมืองก็ไม่ใช่นะครับต้องบอกว่าเป็นชื่อสถานที่มากกว่านะครับเพราะว่าอันเนี้ยเขาจะเอามาจากสถานที่จัดงาน Music Festival ที่แบบโด่งดังทั่วโลกนะฮะอย่างฟูจิอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีงานเทศกาลดนตรีที่ฟูจินะฮะ ซิดนีย์อย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าจะเป็นโคเชล่าเนี่ยโคเชล่านี่ก็ดังมากนะครับเป็นเทศกาลดนตรีที่แบบยิ่งใหญ่ระดับโลกเลยนะฮะหรือแม้แต่นะครับที่มันเจ๋งมากๆนะเขาใหญ่นะครับก็คือมาจากเทศกาลดนตรี Big Mountain เขาใหญ่นี่แหละนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเล่นกิมมิคที่แบบเจ๋งมากๆเลยนะฮะแล้วก็ตัวขอบด้านนอกเนี่ยมันสามารถหมุนได้ด้วยเม็ดมะยมตรงนี้นะครับด้านล่างขวานะมันก็หมุนไปหมุนมา2ทิศทางได้เลยนะครับซึ่งขอบแบบนี้เนี่ยฟังก์ชันมันก็จะแบบใช้งานอะไรไม่ค่อยได้นะฮะมันก็ไม่ได้เอาไว้แบบดูเวลา time zone ที่2ที่3อะไรได้โดยง่ายนะแต่ว่ามันก็เหมือนเป็นกิมมิคอะสมมุติว่าเราใส่นาฬิกาเรือนนี้นะฮะไปงานเทศกาลดนตรีหรือว่าแม้แต่เราเป็นนักดนตรีเนี่ยแล้วแบบใส่นาฬิกาเรือนนี้ไปเล่นงานนั้นๆนะครับเราก็อาจจะหมุนงานตรงนั้นเนี่ยมาอยู่บนนาฬิกาของเรานะฮะเพื่อให้มันเด่นๆนะเพื่อให้แบบมันเป็นกิมมิคนะครับเอาไว้ถ่ายรูปลง IG Story สวยๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นกิมมิคที่แบบเจ๋งมากๆเลยนะครับสำหรับขอบนาฬิกาของเรือนนี้นะฮะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ยังไม่ใช่จุดที่ผมชอบที่สุดนะครับเพราะว่าจุดที่ผมชอบที่สุดแบบชอบมากๆจริงๆของเรือนนี้นะฮะมันอยู่ที่ปุ่มเม็ดมะยมด้านขวานี่แหละนะครับเพราะว่าเวลาเพื่อนๆหมุนมาดูนะฮะเพื่อนๆจะเจอปุ่มที่หน้าตามันเหมือนตัวปุ่มที่เอาไว้ปรับนู่นจูนนั่นจูนนี่บนตัวกีตาร์เลยนะฮะคือปุ่มมันจะเป็นอย่างนี้จริงๆอะนะครับใครที่เป็นนักดนตรีหรือว่าเคยเล่นดนตรีมานะฮะผมว่าต้องคุ้นเคยกับการปรับจูนโทนนะฮะปรับตัวเสียงจูนเสียงต่างๆบนตัวกีตาร์ด้วยปุ่มแบบนี้แน่ๆนะครับซึ่งอันนี้ทำมาแบบโอ้โหสุดยอดมากนะฮะคือจับแล้วแบบ feeling ได้เลยนะครับแบบดีมากๆนะฮะแล้วก็มีชื่อบอกด้วยนะครับว่าปุ่มด้านล่างเนี่ยก็ไว้ปรับพวกชื่อสถานที่ชื่อเมืองนะฮะส่วนด้านขวาเนี่ยก็ปรับเวลานะครับซึ่งวิธีการใช้งานเนี่ยก็ใช้งานได้ง่ายนะด้านล่างมันจะมีแบบที่ให้เกาะออกมาแบบนี้นะฮะเราก็ดึงออกมาได้เลยนะไม่ได้แข็งอะไรมากนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็หมุนตั้งเวลาได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดของตัวหน้าปัดนะครับออกมาแบบสุดยอดมากจริงๆนะฮะเรือนเนี่ย detail แบบเต็มแน่นอลังการสุดๆนะฮะส่วนสเปคอื่นๆนะครับตัวกระจกเนี่ยเสียดายนิดนึงนะฮะยังไม่ได้เป็น Sapphire Crystal นะครับให้มาเป็น Mineral Crystal อยู่นะครับส่วนการตัดแสงทำได้ดีมากนะอันนี้คือเคลียร์มากๆเลยนะครับหลายๆมุมเนี่ยแทบมองไม่เห็นกระจกเลยนะฮะเราก็จะเห็น detail ด้านในได้ชัดเจนสุดๆนะครับอันนี้ต้องชมเลยส่วนขอบ bezel เนี่ยสังเกตนิดนึงนะฮะมันจะมีการลมสีดำมาด้วยแบบนี้นะครับมันก็จะดูล้อไปกับตัวขอบ bezel ด้านในได้ดีนะฮะส่วนทรงเคสเนี่ยมาเป็นทรงที่แบบผมว่ามันเท่ดีนะคือทรงแบบนี้ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวเคสจะมาตันๆหนาๆหน่อยนะฮะแต่ว่าหันมาด้านข้างนะมันจะมีการลบมุมตรงนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดเราดูข้างๆอย่างเงี้ยมันจะนำสายตาเราทำให้ตัวเคสเนี่ยรู้สึกว่าบางลงประมาณหนึ่งนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยทรงเคสมันไม่ได้บางมากนะซึ่งขนาด case size เนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นประเด็นมากๆเลยเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยไปดูในเว็บไซต์นะฮะของ Orient หรือว่าของเว็บตัวแทนอะไรใดๆในไทยในต่างประเทศก็ได้นะครับมันจะบอกว่าตัวเรือนตัวนี้ขนาด case size มัน 48 มิลนะครับจากตำแหน่ง 3 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาเนี่ย 48 มิลตัวเลขขึ้นมาแบบนี้นะซึ่งผมนี่แบบตกใจมากนะครับว่าเฮ้ยนาฬิกาเกือบ 50 มิลผมจะใส่ได้ไหมนะครับแต่ผมแบบไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่อะว่า Orient เขาจะทำไซส์นั้นออกมาจริงๆนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดทำไซส์ออกมาแบบนั้นนะมันจะเสียโอกาสในการใส่สำหรับหลายๆคนมากๆเลยนะครับ ซึ่งพอได้นาฬิกามานะฮะ อันดับแรกที่ผมทำเลยนะ ผมวัดขนาด case size ก่อนเลยนะครับ ออกมาเนี่ยประมาณ 42 มิลนะฮะ ไม่ใช่ 48 อย่างที่เราเห็นในตัวเลขสเปคนะครับ ซึ่ง 48 เนี่ยมันคือไซส์ของ lug to lug มากกว่านะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันผิดพลาดอีท่าไหนเนี่ยมันถึงแบบไปตัวเลขแบบนี้กันทุกสื่อเลยนะฮะ ส่วนความหนาเนี่ยก็ค่อนข้างจะโอเคนะฮะ 12.4 มิลไม่หนาไม่บางมากเกินไปนะครับ ส่วนฝาหลังเนี่ยก็มาสไตล์คล้ายๆกับตัว Retro Future Camera นะฮะ ก็คือมีการเปิดโชว์เครื่องมาเล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีสกรีนว่าเป็น Limited Edition ด้วยนะฮะ มีการ run number ด้วยนะครับ เรือนนี้ผลิตมาแค่ 400 เรือนเท่านั้นนะครับ ก็จะมีตัวเลขอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็คือแบบระบุตัวตนไปเลยนะฮะว่าเราเป็นเรือนที่เท่าไหร่นะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยตัวเคสหน้าปัดตัวรูปทรงทั้งหลายเนี่ยก็คือมีแต่เรื่องที่ต้องชมทั้งนั้นเลยนะฮะทำมาได้ดีจริงๆนะครับ แต่มันก็มีเรื่องที่แบบต้องติอยู่บ้างนะ คือสายอ่ะมันเป็นสายที่โอเค มันแบบไปด้วยกันได้ดีกับตัวนาฬิกานะฮะ แต่จะบอกว่าสายเดิมที่มันเคยมากับนาฬิการุ่นนี้ที่มันเป็นของ Orient Star เนี่ย มันจะมีการเล่นลวดลายนะฮะ เป็นเส้นตรงกลางนะ คือมันจะคล้ายๆกับตัวคอกีตาร์นะครับทำให้เรือนนั้นอ่ะมันเป็นเรือนที่มีการล้อเลียนไปกับตัวกีตาร์ได้แบบจัดเต็มมากกว่าเรือนนี้อีกนะฮะ อย่างเรือนเนี้ยสายอ่ะมันก็เป็นสายที่แบบไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ มันก็แบบมาแบบปกตินี่แหละนะฮะตามราคานะ แต่ว่ามันสูญเสียความแบบเป็นคอกีตาร์อันนั้นไปอ่ะ อันนี้ผมเสียดายสุดๆเลยนะครับ ถ้าเกิดเขาให้ดีไซน์สายแบบนั้นกลับมาด้วยนะ มันจะยิ่งลงตัวยิ่ง perfect เลยนะฮะ ซึ่งสายของ Orient เนี่ยมันก็จะมีความมนๆนะฮะ มันแบบไม่ได้คมมากนะ ตามเหลี่ยมตามมุมเนี่ยมันก็ยังแบบเก็บงานมาโอเคในระดับหนึ่งอ่ะ แต่ยังไม่ได้แบบรู้สึกว่าจับแล้วมันจะฟินๆเหมือนกับพวก Orient Star ราคาแพงๆกว่านี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่ายอมรับได้นะฮะ มันก็มีความเข้าๆกับตัวนาฬิกาดีนะ มันก็แบบไม่ได้ดู modern จัดมากเกินไปนะครับ ก็อาจจะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของสายประเภทแบบนี้ก็ได้นะฮะ ส่วนตัวบานพับเนี่ยอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ เพราะว่าราคามาขนาดนี้แล้วนะครับ buckle บานพับยังมาบางๆอยู่นะฮะ และ buckle ก็อันเล็กๆเลยนะครับ ซึ่ง buckle เนี่ยมี micro adjust ให้ 2 รูเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับขนาดลิงก์อ่ะผมว่า micro adjust ให้มันน้อยไปหน่อยนะครับ ควรจะมีสัก 3 นะ เพราะว่าลิงก์เนี่ยมันใหญ่นะฮะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะใส่ได้แบบไม่ได้พอดีอ่ะ แล้วก็ต้องการ micro adjust ในการปรับมากกว่านี้นะครับ ซึ่งสายเนี่ยก็น่าจะเป็นจุดที่อาจจะเป็นข้อด้อยเพียงอย่างเดียวของเรือนนี้เลยก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวขึ้นข้อมือกันเลยดีกว่านะฮะ ข้อมือของผม 5.5 นิ้วหรือว่า 14 เซนนะครับ ผมก็ตัดสายไปเนี่ยหลายข้อเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ยังเหลือให้ตัดได้อีกประมาณข้อ 2 ข้อนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนข้อมือเล็กกว่านี้นะก็ยังใส่ได้นะครับ ส่วนคนข้อมือใหญ่เนี่ยแน่นอนว่าใส่ได้อยู่แล้วนะฮะ เพราะว่านาฬิกาเนี่ยทรงมาตันๆหนาๆเลยนะฮะ ซึ่งพออยู่บนข้อนะ โอ้โห ออกมาแบบ สวยมากอะนะครับ คือต้องแอบเล่านิดนึงนะว่าเมื่อก่อนผมก็เล่นดนตรีนะฮะ มีวงเล่นกับเพื่อนๆอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งผมไม่ได้เล่นกีตาร์นะ ผมเล่นเบสด้วยนะครับ พอมาเห็นนาฬิกาแบบนี้ มันทำให้เรารู้สึกได้ถึง feeling ในตอนที่เราเคยเล่นดนตรี ตอนที่เราแบบจับกีตาร์จับเบสขึ้นมาได้เลยนะฮะ คือส่วนประกอบต่างๆมันแบบ perfect ลงตัวมากจริงๆนะครับ เรียกว่าเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่ Orient ทำออกมาได้แบบดีมากๆที่สุดเรือนหนึ่งในยุคนี้เลยก็ว่าได้นะฮะ คือจริงๆรุ่น Retro Future Camera เนี่ยผมว่าชอบแล้วนะ มาเจอตัวนี้เข้าไปนะครับ ไม่รู้นะ ผมว่า Camera เนี่ยดูหมองไปเลยนะครับ ตัวเนี้ย detail หลาย ๆ อย่างเนี่ยมาจัดเต็มมาครบมาสวยงามองค์ประกอบดูดีกว่ามาก ๆ เลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราอยากจะให้แบบมันมีความแบบเป็นกีตาร์มากกว่านี้นะฮะ ผมก็แนะนำว่าลองเปลี่ยนสายดูก็ได้นะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเวลาเราใช้กีตาร์ใช่ไหมฮะ เราอ่ะจะสะพายกับพวกสายไนล่อนนะฮะ หรือบางคนก็จะเป็นสายหนังสีน้ำตาลสีดำอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ดังนั้นโดยทฤษฎีแล้วนะฮะ ถ้าเกิดเราถอดสายเหล็กออกนะ แล้วก็เอาพวกสายหนังมาใส่เนี่ย มันควรจะเท่ขึ้นอีกเยอะนะฮะ โดยที่ขนาด lug size เนี่ยอยู่ที่ 20 มิลนะครับ เอาสายหนังน้ำตาลวินเทจมาลองดูก่อนนะครับ ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะฮะ ก็โอ้โหนะฮะ ใช้ได้เลยนะ ดู feeling มีความวินเทจมีความย้อนยุคมากขึ้นด้วยนะครับ คือด้วยความที่นาฬิกามันมาแบบเรโทรมากๆแบบนี้นะครับ สายเนี่ยเอาแบบอะไรก็ได้ที่มันมีความย้อนยุคย้อนยุคเก่าๆหน่อยนะครับมาใส่อะยังไงเข้าแน่นอนนะฮะ อย่างเส้นเนี้ยก็ยิ่งเข้านะฮะ เพราะว่าด้านบนมันเป็นสีน้ำตาล ล้อไปกับตัวหน้าปัดนะฮะ แล้วก็ขอบด้านข้างเนี่ยเป็นสีดำล้อไปกับตัวขอบ bezel ได้ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่แปลกใจเลยนะที่ขึ้นข้อแล้วจะแบบหล่อจัดหล่อแบบมาเต็มขนาดนี้นะฮะ ถือว่าเป็นคู่แรกที่ลงตัวมากๆนะครับ อันนี้ก็ option แรกในการเปลี่ยนสายนะ ออกมาแบบโอเคมากๆเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไป option ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ แน่นอนว่าก็ต้องเป็นสายผ้าไนล่อนนะฮะ เป็นสาย NATO อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ อยู่กับสาย NATO นะครับ ออกมาประมาณนี้เลยนะฮะ โอ้โหนะครับ ชัดเจนนะฮะว่ามันดูมีความเป็นกีตาร์มากขึ้นนะฮะ อารมณ์เหมือนแบบเป็นกีตาร์แล้วก็ไอ้พวกนี้เป็นสายสะพายนะครับ ภาพนี้แบบลอยมาเลยนะฮะ ถือว่าเท่สุดๆนะครับ อยู่บนข้อกับสายผ้า NATO Single Pass ออกมาประมาณนี้เลยนะครับ ก็ดูโอเคเลยนะ feeling นี่แบบมีความเล่นคู่สีดำเนี่ยมาแจมทำให้นาฬิกามันดูแบบมีความอิ่มมีความลึกมากขึ้นนะฮะ ไม่ได้ดูแบบ plain ๆเป็นแบบโล่งๆเด่นแค่หน้าปัดอย่างเดียวละ อันเนี้ยมันจะแบบมีการเล่น story ทั้งตัวสายทั้งตัวนาฬิกาไปด้วยกันได้ด้วยแล้วนะครับ ความใส่สบายก็ไม่ได้ต่างกันมากนะฮะ เพราะว่านาฬิกาเรือนนี้หลักๆ มันจะเป็นหนักที่ตัวเคสนะครับ ตัวสายเนี่ยมันไม่ได้หนักอะไรมากนะฮะ ดังนั้นเนี่ยก็เลือกได้เลยนะฮะว่าเราจะใช้สายแบบไหนนะครับ ก็โดยสรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับเรือนนี้นะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่ง item ที่มันไม่จำเป็นจะต้องใช้เหตุผลเยอะในการซื้อนะฮะ เพราะว่าหน้าตาทุกอย่างเนี่ยมันดูแบบมี detail มีกิมมิคจริงๆนะครับ คือว่าง่ายๆใครที่ชอบเรื่องราวของดนตรี เป็นนักดนตรีหรือว่าชอบอะไรเกี่ยวกับพวก music festival เนี่ย เรือนนี้มันไม่ต้องคิดเยอะอ่ะ มันสามารถซื้อได้เลยนะฮะ แล้วก็แบบเก็บสะสมไปยาวๆได้เลยนะครับ แต่ก็แน่นอนนะฮะ ผมก็เชื่อว่าจะมีหลายๆคนที่แบบไม่ได้อินกับกีตาร์นะ ไม่ได้อินกับเรื่องดนตรีเรื่องอะไรแบบนี้นะครับ มาเห็นนาฬิกาเรือนนี้นะ ก็จะรู้สึกว่าเอออะไรก็ไม่รู้นะครับ มีแบบกีตาร์อะไรมาเต็มไปหมดเลยนะฮะ ซึ่งอันนั้นก็แล้วแต่เลยนะครับ บางคนไม่อินเนี่ยผมก็เข้าใจนะฮะ แต่ถ้าเกิดใครที่ชอบดนตรีอยู่แล้ว ยิ่งเป็นนักดนตรีเก่าด้วยเนี่ยนะครับ เจอเรือนนี้เข้าไปนะ ซื้อด่วนนะครับ ยังไงรีบเก็บก่อนมันหมดนะฮะ เพราะว่า 400 เรือนเนี่ย ผมว่าไม่นานมากนะ หมดแน่นอนนะครับ นับว่าเป็นหนึ่งใน item ที่ควรจะมีสุดๆเลยนะฮะสำหรับ Orient เรือนนี้นะครับ ส่วนราคาป้ายของเรือนนี้นะครับอยู่ที่ 18,000 บาทนะครับ แต่ว่าซื้อจริงเนี่ยมันก็จะอยู่แถวๆประมาณ 13,000 แถวๆนี้นะครับ แล้วแต่ส่วนลดที่เราได้นะฮะ ก็ลองไปดูกันได้นะครับ สำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ